นี่ตอนนี้เราอยู่เดอะมอลล์บางกะปิ จะมากิน Sushiro ชั้น2นะจ๊ะแต่ตอนนี้เราอยู่ชั้น M เราจอดรถได้ที่ชั้น M ไปเรา
สาขาเขาเพิ่งมาเปิดใหม่
อ๋อสาขาเปิดใหม่ที่นี่ใช่ไหม Sushiro
ใช่ มีโปรด้วย
อ๋อมีโปร
โอโทโร่40 บาท
โอโทโร่ถึงแบบไป
มีถึงวันที่10
อ๋อ
ปลาตัวใหญ่มาก
นี่เรา
โอ้
เลย
เข้าชั้น M นี่ชั้นล่าง
แวะดูปลาก่อน
ตัวใหญ่ใหญ่
โอ้โห
ปลาช่อน
ปลาตัวใหญ่บึ้มเลย
เมซอน
เดี๋ยวกินเสร็จค่อยมาเดินดู โอเค ไป
ทำไมสาวโลกเป็นสับปะรดก็ไม่เหรอ
ตอนนี้เราเข้าร้านแล้วนะจ๊ะ กำลังไม่เคยมากินเลยไม่รู้ว่ากำลังเรียนรู้อยู่ว่ามันต้องสั่งอะไรยังไงบ้าง
นี่ครับ มันก็จะมีหน้าจอให้กดสั่งออเดอร์นะครับ
ก็มีหลายเมนู เงียบ
ขนมหวานเหรอ
นี่
อ๋อวาซาบิ
วาซาบิหยิบได้จากข้างบนนะ เนี่ยแล้วก็เลือกเอา
อันนี้คือสิ่งที่เราอยากจะสั่งนะครับ
ใช่
แต่ว่ามันก็จะมีวิ่งมาตามสายพานมาเรื่อยๆเนี่ย เราอยากกินอันไหนเราก็หยิบ
อ๋อซึ่งไอ้พวกที่สั่งพวกเนี้ยมันจะมาที่สายพานข้างบนนะ
อ๋อ นี่จะมีสายพานอีกชั้นหนึ่ง
แต่มันจะมีทางมาลงจอดอยู่
เดี๋ยวเราค่อยถ่ายตอนที่มันวิ่งมาจอด แล้วก็เขาก็จะมี
อ่ะอันนี้ชาเขียว
กระปุกชาเขียว
อันนี้ผงชาเขียวอันนี้น้ำร้อน
สามารถชงดื่มเองได้ฟรีลองชงไหม
นี่ครับเขามีถ้วยมาให้ด้วย
เงียบเงียบ มันไม่ค่อยลงเท่าไหร่เลย
เปิดปากเลย
ประมาณนี้ก่อนก็ได้
อืม
ไม่ค่อยลงเท่าไหร่เลยแฮะ
เอามาแก้วอื่นด้วย
เดี๋ยวดิ แล้วก็เปิดเพื่อเอาน้ำร้อนแค่นี้
กรุณาหยิบอาหารออกจากสายพานด้วยค่ะ
มาส่งแล้วสี่คำ
เออมาแล้ว
อ่ะประมาณนี้แล้วก็ชงกินเอา
โอเค แล้วนี่เมื่อกี้มีเสียง บอกว่ามีอาหารมาแล้ว นี่ครับมันก็จะมาอยู่บนชั้นข้างบน เราก็ต้องหยิบออก
เงียบ เพราะว่าเราสั่งไปเยอะมากเดี๋ยวมันจะมา
นะครับ จานสีแดงนี่คือ40 บาท
อันนั้นก็ของคนอื่นนะ
อ๋อดูมันก็ไม่เป็นโอโทโร่สักเท่าไหร่
ก็นี่ก็
แล้วโชยุหยิบจากไหนนะ
โอโทโร่นะแม่
นี่โชยุเหรอ แล้วนี่อะไรอ่ะ
อ๋อเอานี่เป็นจานให้เราตักลองกินเลยเหรอเนี่ยอ่ะ
ลายเหมือน
ก็ตรงนั้นแหละ
เนื้อหมูก็คือโอโทโร่เลย เนี่ย
อ่ะเฟิร์นเอาไปอ่ะเฟิร์นเอาไปเลยสองจาน
อือฮึ
นี่ก็จะมีป้ายนะครับ
วาซาบิ
วิ่งมาบอกว่าของที่อยู่ข้างหลังเนี่ย คืออะไรราคาเท่าไหร่ นะฮะ นี่อย่างอันนี้เป็น
อ๋อ
แซลมอนคัตพิเศษ
นี่ไง นี่ไง
อ้อนี่ เห็นไหมครับเขาก็จะบอกมีอาหารมาแล้วทางสายพานด้านบน
เป็นโอโทโร่4 ชิ้น
เป็นโอโทโร่4ชิ้น บอกเลขชัดเจนแล้วก็หยิบลงมาอยู่ข้างบน
ลงไปเลย
อ่ะตะเกียบเขา พี่คะพี่คะไออันนี้คืออะไรเหรอคะ
อันนี้เป็นซอสหวาน
ซอสหวานเอาไว้ทานกับอะไรอะคะ
ซอสหวาน
จะเป็นพวกของทอดแล้วก็ปลาไหลค่ะ
ของทอดแล้วก็ปลาไหลอ๋อ ขอบคุณค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นโชยุ
ขิงดอง
แล้วก็นี่ก็เป็นขิงดอง
ขิงดอง
ที่คีบกันหนีบมานี่
นะครับ น่ารักเชียว
อ่ะเกี๊ยว ไป
ออกแบบได้ดี
แล้วก็อันนี้เขาบอกว่าเมื่อกี้ถามเขาแล้วเขาบอกว่า
มันคือซอสหวาน
มันเป็นซอสหวานที่เอาไว้กินกับพวกของทอดแล้วก็พวกที่เป็นปลาไหล
ปลาไหล
นี่ไงมาอีกแล้วเนี่ย
แต่ดูยังไงมันก็ไม่ค่อยเหมือนโอโทโร่เลยเนาะ โอ้เขาเป้าเป็นปั้นข้าวไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่
ทำไมคราวนี้มันไม่เด้งแจ้งเตือน
มันลืม
อันนี้นะ เมื่อกี้เทไม่ออกนะ เทคนิคมันต้องกดข้างบนก่อนนะ <laughs> ถึงจะเทออกนะ
อ๋อเหรอ
อันเนี้ยเทไปเนี่ยออกมาแบบตุ้ยเดียวเนี่ยแค่นี้เอง
การคนทำหกไง
ล้างมือล้างไม้เช็ดมือเช็ดไม้ด้วยนะจ๊ะเขามีผ้าเย็นมาให้
เออก็ต้องกดก่อนนะ กดแล้วก็ไม่ค่อยช่วยเท่าไหร่เลย
นี่มีอุนางิวิ่งมา60 บาท มี2ชิ้น นี่นะครับก็จะมีของวิ่งมาเรื่อยๆ เดี๋ยวเราจะเริ่มกินกันแล้วครับ
ขออนุญาตนะคะ
อ้าวอันนี้ทำไมไม่วิ่งบนสายพานล่ะครับ
อันนี้จะเป็น ของที่สั่ง
โอตาเตะ
ของที่สั่งเพิ่มเติมค่ะจะมีน้องพนักงานมาเสิร์ฟให้ค่ะ
อ๋อครับ
อ่ะแล้วต่างจากไอ้พวกนี้ยังไงอะคะเพราะอันนี้ก็สั่ง
พวกนี้ อันนี้มาจากสายพานใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะมาจากสายพาน
ครับ
อันนี้หยิบมาจากสายพานด้านล่าง
ใช่ข้างบน
ข้างบนค่ะ
อ๋อข้างบนก็คือสามารถสั่งเพิ่มเติมได้ข้างบนแล้วก็จะไหลมาข้างบนเช่นกันค่ะแต่บางทีบางอย่าง
อ๋อ
ในครัวก็จะเรียกให้เรามาเสิร์ฟให้ค่ะ
อ๋อโอเค
มันแล้วแต่ว่า
ลูกค้าได้โอ โทโรครบ12ไหมคะ
ครบแล้วจ้ะ
สั่งไป16สั่งไป16
ทางวันที่6นี่มาครบแล้วครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับขอบคุณครับเรากินกันไปสักพักหนึ่งแล้วนะครับ
ค่ะ
ผลงาน
อันนี้ก็คือใกล้จบแล้ว
นี่เนียนมาก อย่าให้รู้
นี่
ผลงานการรับทานครับ
จานสีขาว
สีแดง 20
40 สีแดง
20
40
40 บาท
สีขาว60
สีเทา60
เทา
บาท
สีดำ
แล้วก็สีดำ 120
สีดำ120แล้วมีจานพิเศษ
อันนี้ 360
360
มี6คำ
ที่เราสั่งมาคืออันนี้ มี6คำราคา360 บาท มีน้ำ refill ไม่อั้นด้วยนะครับช่วงนี้โปรโมชั่นเนี่ยก็
กดไลค์ Facebook
กดไลค์ Facebook ได้น้ำ refill ฟรี
อืม
refill ที่ว่าคือน้ำอัดลม
พวกน้ำหวานน้ำอะไรก็ด้วยนั้นน้ำชาแต่จริงๆก็มีน้ำร้อนให้กินนะ
ใช่ก็นี่ไง เราก็มีน้ำร้อนแล้วก็มีชาเขียวให้กิน เป็นชาเขียวผง ก็โอเคแล้ว
รสชาติเข้มใช้ได้เลย
สรุปแล้ว ความสดของปลาเป็นไงบ้างครับป้า
เฉยๆไม่ว้าวขนาดนั้น
อ๋อใช่เฉยๆ ไม่ ไม่ได้ถูกใจอะไรมาก
เทียบแล้ว ซูชิ กล่องใน food court ของเดอะมอลล์หรือว่าของพารากอนอะไรยังอร่อยกว่าเนาะ
ที่เขาทำเป็นคำๆ
อืม
สำหรับความรู้สึกเรานะ
ของเซ็นทรัล
อืม
คนอื่นยังไงเราไม่รู้
อืม
หรือไม่จริงๆก็ซื้อเป็นพวกแบบว่าซาชิมิมานั่งกินเล่นดีกว่าเพราะไอ้พวกเนี้ยไม่มีซาชิมิด้วย
อืม ใช่มีแต่ข้าว
ใช่
กินไปกินมาก็รู้สึกว่าเดี๋ยวคิดตังออกมาป้าว่าราคาก็น่าจะสูง ไม่ได้ถูกอ่ะ อืม เนาะ
แล้วเดี๋ยวเรามารอดูกันว่ากินประมาณเนี้ย
โอเค
มากันสามคน
จะตกราคาเท่าไหร่
ราคาเท่าไหร่
จะตกกี่หัวละเท่าไหร่
ใช่แต่ก็เราก็มาดูครับครั้งแรกเห็นคนก็พูดถึงกันเยอะ
ในช่วงนี้ก็มีโปรเพราะมันเป็นสาขาใหม่
ใช่แต่ก็เท่าที่กินในตัว โอโทโร่ที่เขาจัดโปรเนี่ย
สำหรับเราเราว่ายังไม่ใช่
อร่อยสู้เท่าที่กินญี่ปุ่นไม่ได้นะที่กินที่
ใช่
ไม่ได้เลย
ญี่ปุ่นไม่ได้
เนื้อโอโทโร่มันยังไม่ใช่อ่ะ
อืม ที่กินที่ญี่ปุ่นอร่อยกว่านี้นะ
มันจะละลายในปากเลยนะในขณะที่อันเนี้ยไม่ละลายในปากเลย
อืม
ใช่เหมือนมันเป็นเนื้อช่วงที่ <coughs> ไม่ได้เป็นพรีเมียมโอโทโร่อ่ะ มันเป็นเนื้อใกล้ๆกับเนื้อแดงมากเกินไปหน่อย
นี่ไงมาพอดีเลยลองดูดิ
แต่สีเนี้ยดูน่ากินกว่าสีช่วงแรกๆนะเอาจริงถามเมียนะ
ใช่
หรือเรามาแต่วันมันคุณภาพยังไอ้นี่ไอ้พวกนั้นคุณภาพดูดีเลยอ่ะแต่ที่สายพานเลื่อนไปแล้ว
แต่ก็ต้องแล้วแต่ดวงบางทีก็หมุนนั่นไม่ดีมาเหมือนกัน เนี่ยแล้วเขาก็มีระเบียบดีนะเพราะว่าจะให้เอาพวกฝาพลาสติกอะใส่ไว้ในถ้วยอันนี้
นี่
มันจะเป็นถ้วยเฉพาะอยู่ นี่ไงมาอีกรอบแล้วเนี่ย มาอันนี้มาคุโระ
อันนี้โอโทโร่
เอออันนี้รสเนี้ยยังดูดีกว่านะ
ไม่อะแล้วแต่ชิ้นไหม
อันนี้ดูเล็ก
แล้วแต่ชิ้น
อันนี้ติดเนื้อแดง
โอเคเดี๋ยวค่อยมาดูกันนะครับว่า ค่าเสียหายเท่าไหร่
อ๋อเดี๋ยวจริงๆแล้วมันมีเมนูพวกแบบว่า ราเมงด้วยนะ เนี่ย ก็ตกใจเหมือนกันว่าเอ๊ะ
อ๋อมีซุปมีเซิร์ฟอะไรด้วย
มันมีมาด้วยเหรอ
มีของทานเล่นด้วย
ส่วน พวกของทานเล่นก็ของบ้านๆเฟรนช์ฟรายมันเจียว ของทอดส่วนใหญ่จะเป็นพวกของทอด
ไก่ทอด พวกคาราเกะ
แล้วก็มีเทมปุระนิดหน่อย กุ้งเทมปุระอันนี้ก็กุ้งเทมปุระอันนี้ก็คาราโอเกะ
มีของหวาน
อันนี้ก็ของหวาน ก็มีไอติมมีมันเชื่อมมีวาราบิโมจิพานาคอตต้า เค้กตึ๊ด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  มีหลายแบบ
หลากหลาย
แล้วก็มีพาเฟ่ ประมาณนั้น
โอ้มีข้าวปั้นสามเหลี่ยมนะ
หืมโอนิ
ไม่ใช่
ไม่ใช่นิกิริมันแปลว่าข้าวปั้นเฉยๆ
อ๋อนี่กินนี่คือข้าวปั้น
ถ้าข้าวปั้นสามเหลี่ยมมันต้องเป็นโอนิกิรินู่น
อ๋อ อ๋อนี่
อ่านี่พวกห่อสาหร่าย
ห่อสาหร่ายเรียกกุนกัง
อืม
โอเค ก็ค่าเสียหายนะครับ
3,256 บาท
เนื่องจาก
คือกินไปอ่ะ2,960แล้วเจอ service charge เข้าไป 10%
ครับ
วิธีการจ่ายตังค์เขาก็จะสแกนยอดเงินลงมาในนี้ แล้วให้เราเอาบัตรเนี้ยไปจ่าย แล้วเขาก็ให้สะสมแต้ม มากัน3คน แทนที่จะใช้ใบสะสมแต้ม1ใบเปล่าค่ะ เป็นการสะสมแต้ม per คนนะคะ 450 บาทขึ้นไปถึงจะได้
หนึ่ง
1แต้ม
อ๋อ400ในนี้เขียน 400
อ๋อ 400ได้1แต้ม วันนี้เราทานไป 3,000 กว่าบาท กลายเป็นว่าเราได้อีกแค่นี้ค่ะ 3,000 กว่าบาทจริงๆแล้ว
ไม่ใช่
400
เขาให้
ขั้นต่ำ
มากินหนึ่งครั้งได้หนึ่งแต้มแต่คุณต้องกิน400 บาทเป็นขั้นต่ำถึงจะได้หนึ่งแต้ม
ขึ้นไปถึงจะสแตมป์
แล้วก็
ไม่ได้เกี่ยวกับที่ยอดเงิน
ไม่ได้เกี่ยวกับยอดเงิน แล้วก็จะมีเนี่ย กินเท่าไหร่ปุ๊บก็จะได้คูปองส่วนลดอะไรก็ว่ากันไปตามแผนผังเขา
ซึ่งฉลาดมาก
เนี่ยแล้วมีให้เขียนชื่อด้วยการหลง
เราก็ไม่
อ่ะส่วนการจ่ายตังก็คือเขาจะมาคิดตังที่โต๊ะ แล้วให้ไปจ่ายตังที่เคาน์เตอร์ข้างหน้า
อันนี้ก็บอกไปแล้วเมื่อกี้
ใช่สแกนปุ๊บแล้วก็ ขึ้นตัวเลข แล้วเราก็ทวนสอบนิดนึงมันจะได้ตรงกัน นี่เพราะว่าใต้จานมันจะมี RFID อยู่
เขามีเครื่องมาสแกนนับด้วยปั๊บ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 
อืม
ว่า กินสีแดงไปกี่จาน
แต่จะ
สีทำรูสีไอเนี่ยเขาเรียกสีเงินเราเรียกสีเทา
อ่าใช่มันเขียนว่าสีเงิน silver
สีเงินไปกี่จาน สีดำไปกี่จาน และแบบนี้กี่จาน
ไอ้แบบเนี้ยไม่มี
แล้วคำนวณเงินมา
ไอ้เครื่องวัดที่นั่น
ไว้พิมพ์เอา
ใต้ตูด
ประมาณนี้ค่ะ
โอเค นี่นะครับ ที่เดอะมอลล์บางกะปินะครับเดอะมอลล์ไลฟ์สโตร์บางกะปิเขาก็ renovate ใหม่ นี่เป็นห้องน้ำนะครับ เรามารีวิวก๊อกน้ำใหม่เขา นี่ ด้านซ้ายคือ water นะครับ แล้วเอามืออังปุ๊บ น้ำมันก็จะไหลนะครับ ก็เหมือนทั่วไป แต่ด้านขวาเนี่ยเขาจะบอกว่าเป็นสบู่นะครับ วิธีการก็คือตรงนี้มันจะมีเซ็นเซอร์อยู่ นะครับ ให้เราเอามือไปอังไว้ สบู่มันก็จะไหลลงไปนะครับนี่ แต่ทีนี้วิธีการก็คือถ้าเราอังเนี้ยเราก็จะลองไม่ทัน ก็คนส่วนใหญ่ก็ต้อง อย่างนี้นะครับ แล้วก็ ฟอกแล้วก็ค่อยมาล้างนะครับ ใช้ได้ทีเดียว แต่ว่าเนื่องจากยังใหม่อยู่ไม่มีกระดาษทิชชู่นะครับ แจ๋วแจ๋วดีไซน์ดีครับ นี่มีปลา อันนี้เป็นบ่อปลาคาร์ฟ โอ้มีปลาคาร์ฟเงินมาด้วย ตรงนี้ก็เป็นปลาคาร์ฟผสมกับพวก อะไรนะ flower horn มีหัวตุยอยู่นะหัวตุยตุย หัวตุยตุย flower horn พวก horn ต่างๆ พวกปลามีโหนก โอ้นู่นตรงนั้นมี ตัวใหญ่ไปดูกัน ไปดูกัน นี่ ตัวใหญ่มากเลยครับ ปลาอเมซอน ตัวนี้ก็จะว่ายช้าๆหน่อยครับแต่ตัวสวยดี
ปลาตัวใหญ่
เออ
นี่ตัวเป็นๆแบบยาวๆตัว
You can eat them. Eat the eating, eating. It's like
คิดอะไรล่ะ
eating, eating,
What do you mean?
eat.
You want to eat fish?
No, you can eat.
Yeah.
เขาจะพูดอะไร eating eating ฉันก็เลยงงไม่รู้จะตอบยังไงเลย
ไม่รู้เขาคงจะบอกว่า เพราะว่าภาษาอังกฤษมันก็ไม่ค่อยแข็งแรงหรอก มันคงจะบอกว่าปลาน่ะกินได้นะ
อ๋อให้อาหารได้
ไม่ใช่
ก็มีได้สองแบบคือเรากินมันได้กับอีกอันหนึ่งก็คือมันกำลังกินอาหารอยู่
เรากินมันได้ เปล่าเรากินปลานี้ได้ มันบอก you can eat them
คือปลาตัว นี้ can eat ใช่ไหม
อ่า
ฉันก็งงมันพูดอะไรกูวะ